ยาเสพติดให้โทษหมายความว่าสารเคมีหรือวัตถุชนิดใดซึ่งเมื่อเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะโดยรับประทานดมสูบฉีดหรือด้วยประการใดๆแล้วทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจในลักษณะสำคัญเช่นต้องเพิ่มขนาดสารการเสพขึ้นเป็นลำดับมีอาการถอนยาเมื่อขาดยามีความต้องการเสพทั้งร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงอยู่ตลอดเวลาและสุขภาพโดยทั่วไปจะทรุดโทรมลง เสพหมายความว่าการรับยาเสพติดให้โทษเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าโดยวิธีใดๆยาเสพติดให้โทษแบ่งออกเป็นห้าประเภทคือ ประเภทที่หนึ่งยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรงเช่นเฮโรอีน ประเภทที่สองยาเสพติดให้โทษทั่วไปเช่นมอร์ฟีนโคคาอีนฝิ่นยาประเภทที่สามยาเสพติดให้โทษที่มีลักษณะเป็นตำรับยาและมียาเสพติดให้โทษในประเภทที่สองผสมอยู่ด้วยประเภทที่สี่สารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สองเช่นอาเซติกแอนไฮไดรด์ ประเภทที่ห้ายาเสพติดให้โทษที่มิได้เข้าอยู่ในประเภทที่หนึ่งถึงประเภทที่สี่เช่นกัญชาพืชกระท่อม ความผิดฐานเสพยาเสพติดเสพกัญชาตามพรบยาเสพติดให้โทษพศ สองห้าสองสองมาตราเก้าสิบสองบัญญัติว่าผู้ใดเสพยาเสพติดให้โทษประเภทห้าต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับดังนั้นผู้ใดเสพกัญชาไม่ว่าโดยวิธีการใดๆเช่นเอากัญชาผสมบุหรี่แล้วสูบหรือเสพกัญชาโดยใช้บ้องกัญชาถือว่าผู้นั้นมีความผิดฐานยาเสพติดให้โทษประเภทห้าซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท เสพยาบ้าหรือเสพเฮโรอีนตามพรบยาเสพติดให้โทษพศสองห้าสองสองมาตราเก้าสิบเอ็ดบัญญัติว่าผู้ใดเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสามปีหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับดังนั้นผู้ใดเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเช่นยาบ้าเฮโรอีนไม่ว่าโดยวิธีการสูดดมจากการรมควันหรือฉีดเฮโรอีนเข้าเส้นเลือดหรือสูดดมเข้าทางจมูก ถือว่าผู้นั้นมีความผิดฐานเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งซึ่งมีโทษจำคุกหนักกว่าเสพกัญชา เสพสารระเหย สารระเหย หมายความว่าสารเคมีหรือผลิตภัณฑ์ที่รัฐมนตรีประกาศว่าเป็นสารระเหย เช่นกาวต่างๆ ผู้ติดสารระเหย หมายความว่าผู้ซึ่งต้องใช้สารระเหยบำบัดความต้องการของร่างกายและจิตใจเป็นประจำ ความผิดฐานเสพสารระเหยนั้นตามพรก.ป้องกันการใช้สารระเหย พ.ศ. สองห้าสามสาม มาตรา สิบเจ็ด บัญญัติว่าห้ามมิให้ผู้ใดใช้สารระเหยบำบัดความต้องการของร่างกายหรือจิตใจไม่ว่าโดยวิธีการสูบดมหรือวิธีอื่นใด หากผู้ใช้ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกินสองปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ความผิดฐานครอบครองยาเสพติดให้โทษ ความผิดฐานครอบครองยาบ้าหรือเฮโรอีนตามพรบยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. สองห้าสองสอง มาตรา สิบห้า บัญญัติว่าห้ามมิให้ผู้ใดผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่าย หรือมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภทหนึ่ง ซึ่งมาตรา หกสิบเจ็ด บัญญัติว่า ผู้ใดมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษในประเภทหนึ่ง โดยไม่ได้รับอนุญาตต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากผู้ใดครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ประเภทยาบ้าเกิน สิบห้า เม็ด กฎหมายสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้นั้นครอบครองยาเสพติดให้โทษในประเภทหนึ่งไว้เพื่อจำหน่าย ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกตั้งแต่ สี่ ปีถึงตลอดชีวิต